สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอ เรามาพบกันเรื่อยๆ ในวันที่เรามีสินค้าที่ทำมาใหม่ที่ทอมาใหม่ เราก็จะนำมาเสนอนะคะ ว่าจะมีกี่ผืนสำหรับวันนี้เป็นซิ่นลายตาว้านะคะ เป็นซิ่นที่ไม่เคยทอมานำเสนอในคลิปเลยนะคะ จับจองกันให้ดีๆนะคะ วันนี้เรานำเสนอซิ่นลายตาว้าสีอ่าเทา ฟ้าอมเทานกพิราบดีกว่านะคะ เรานึกถึงนกพิราบได้ไหมคะ หลังนกพิราบก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ สีฟ้าอมเทานกพิราบนะคะ อาจจะสีอาจจะ มองไม่ชัดเจน เราจะบอกว่าเนี่ยประมาณนี้เลย สีฟ้าอมเทานกพิราบนะคะ อ่ะ สีนี้เลยนะคะ สีฟ้าอมเทานกพิราบ ท่านใดชอบสีนี้นะคะ ผ้าทอมือศรีสัชนาลัยนะคะ กว่าจะได้นะคะ กว่าจะวนออกมาอีกคงคงไม่ไม่ไวนะคะ อยู่ที่ว่าเราทอสีอะไรขึ้นมานะคะ ก็รีบจับจองนะคะ อันนี้เป็นผ้า ผ้าทอบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นซิ่นลายตะว้านะคะ เชิงจกก็จะอยู่ประมาณนี้ เชิงจกก็เป็นงานทอยกดอกนะคะ เป็นงานทอยกดอก อย่างนี้เลย แล้วเราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยนะคะ อัดผ้ากาวให้เรียบร้อย อ่า มี ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สำหรับงานอ่าทอมือแบบนี้เลยนะคะ อ่ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ จับจองกันมาค่ะ ผืนที่สองนะคะ คลิปนี้มีไม่เยอะนะคะ รีบจับจองนะคะ สีแปลกๆนะคะ ไม่เคยนำมาเสนอนะคะ เป็นซิ่นลายตะว้าสีฟ้าอมเทา สีหลังนกพิราบนะคะ ลองดูนะคะ สีหลังนกพิราบนะคะ ลายเขาก็จะเป็นริ้วๆ เป็นงานทอมือที่ได้ช้าหายากนะคะ ถ้าถูกใจผืนไหนให้รีบจับจองนะคะ พลาดแล้วพลาดเลยนะคะ กว่าจะวนมาอีกก็ช้านะคะ งานทอมือนี่เป็นงานที่มีแต่คนเข้าหานะคะ เพราะว่างานมันแข็งแรงนะคะ ผ้าทอมือแต่ละผืนที่ออกมามันได้ช้านะคะ ทอแต่ละผืนนะคะ เป็นงานทอยกดอกค่ะ ห หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับงานชิ้นนี้นะคะ วันนี้มีอยู่แค่สี่ผืนสำหรับสีนี้นะคะ ก็รีบจับจองนะคะ สวยๆทุกผืนเลยนะคะ เราพยายามทอตัวซิ่นมาที่เป็นตัวซิ่นที่ตัดกับสีทอง เพื่อที่เราจะเข้าได้กับสีเชิงตีนจกนี่นะคะ เห็นไหมคะ ตีนจกมันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนไปตรงเชิงตีนจกนี่ก็จะเปลี่ยนแต่ละแต่ละผืนจะไม่เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ของเราจะทราบกันดีนะคะ ก็รีบจับจองนะคะ เรามีไลน์กลุ่มของร้านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มแล้วชอบใจนะคะ ก็รีบโทรมาเลยนะคะ จับจองกันได้ ดูสินค้าที่หน้าเพจร้านบานเย็นก็ได้นะคะ ใครที่เล่น Facebook นะคะ จับจองกันได้ค่ะ อันนี้เลยนะคะ ผืนที่สามนะคะ มีแค่สี่ผืนเท่านั้นนะคะ สีฟ้าอมเทานะคะ สีฟ้าอมเทาหลังนกพิราบ ผืนสุดท้ายยิ่งสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ อ่า เป็น อ่า เชิงเขาจะโดดเด่นประมาณนี้นะคะ อันนี้ทอยกดอกนะคะ แต่ก็เป็นงานทอมือนะคะ อ่า แบบนี้เลยค่ะ ลายนี้เคยออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าสีนี้ไม่เคยออกมาเลยนะคะ สีฟ้าอมเทาหลังนกพิราบนะคะ สีจะอยู่ประมาณนี้นะคะ งานทอมือได้ช้านะคะ สี่ผืนเท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ จับจองกันมาได้เลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับ อ่า สี่ผืนนี้เท่านั้นนะคะ คลิปนี้นะคะ จับจองกันมาได้สีฟ้าอมเทาหลังนกพิราบนี่นะคะ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สี่ผืนนี้ไปไวมากนะคะ รับรองเลยนะคะ ชมเสร็จแล้วถ้าถูกใจรีบโทรมาเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในในคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือชมกันที่ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ รีบหน่อยนะคะ ไวหน่อยนะคะ กว่าเขาจะวนกลับมาอีก เพราะงานทอมือทอช้า ทอยากทอช้า แต่ก็ยังไวกว่างานที่ทำด้านหลังนี้นะคะ เป็นตีนจกงานขนเม่นนะคะ ทำเป็นเดือนค่ะ ราคาก็จะสูงกว่าแน่นอนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ท่านจะได้ชมในคลิปต่อๆไป แล้วก็จะได้อัปเดตนะคะ จะได้เห็นในคลิปปัจจุบันนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กันหน่อยนะคะ ก็กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้จะติจะชมให้แม่ค้าทำแบบไหนก็ติชมกันมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วชมกันคลิปต่อๆไปนะคะ และพบกันในในซิ่นสวยๆในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ